สวัสดีครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Good Time and Car รถบ้านรถสวยอีกครั้งนะครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนด้วยครับ นี้ผมมีรถครอบครัวอเนกประสงค์ที่จะมาแนะนำให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนได้ทราบกันด้วยนะครับ คันนี้สภาพใกล้เคียงป้ายแดงเลยครับผม นั่นก็คือ Ford EcoSport นะครับ คันนี้เป็นรถรุ่นปี สองพันสิบสี่ นะครับ สีนั้นคือสีน้ำตาลครับผม ส่วนเครื่องยนต์มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด สี่ สูบ หนึ่งจุดห้า ซีซี นะครับ คันนี้มีแรงม้าถึง หนึ่งร้อยสิบ แรงม้า แรงและประหยัดน้ำมันด้วยครับผม แต่ที่อยากจะแนะนำคือคันนี้จะพิเศษตรงที่ว่าจะเป็นรุ่นที่ท็อปที่สุดนะครับ จะมาพร้อมกับหลังคาที่สามารถเปิดได้ก็คือเป็นหลังคาแบบซันรูฟนะครับ คันนี้เป็นรุ่นท็อปน่าใช้มากๆด้วยกันนะครับผม ภายในมาพร้อมกับเบาะหนังสีดำ มีความหรูหราและมีความโดดเด่นมากๆนะครับ ใช้งานก็สามารถดูแลได้อย่างง่ายดายนะครับ สะอาดเรียบร้อยดูดีมากครับผม พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่ได้ดูคลิปแล้วชอบช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ งั้นมาชมรถคันนี้กันต่อได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ